ไหมจ้ะบักนุ่นน่ะที่มันอยู่ในหมอนหมอนขาวๆอ่ะพี่
หืม
แล้วเธอไปกินมาทำไมอ่ะ
อุ้ยบักนุ่นที่เขาเอาไปอันยัดหมอนนั่นติ
ยัดหมอน
อ๋อ
แม่น ตอนมันอันนี้
เอามากินได้เหรอ
ถ้ากินผิดอันหรือเปล่าบักแตงญี่ปุ่นก็แซ่บอยู่เนาะบ่บ่
ไม่ใช่ค่ะ เอาบอกหนูซื้อมาผิดอันบอก
แมนแสบเลย
หนูซื้อมาอันอัน
ไปกินบักแตงอีหยังเนี่ย
เธอไปกินบักแตงเนี่ย
จากคืออย่าง เสียเบิ้งเสียเบิ้งเสียเบิ้ง
เธอ
เอาคือบตาม
ไปกินบักงิ้วติ
ไม่ใช่ไอชิกกี้ซื้อผิดไอชิกกี้ซื้อผิดแน่เลยไอซูกินี่หรือเปล่าบวบ
อะ
อันนี้มันบวบ
มันไม่ใช่ซูกินี่
บวบ
บ่บ่แม่นที่หนูหนูหนูสิสิเปิดให้เบิ่งชัดๆเด้อ
ชิกกี้เธอซื้อผิดเปล่า
แม่นบ่พี่
จิกกี้เธออย่าแกะไปไว้ใต้หมอนจิกกี้เธออย่าแกะไปไว้ใต้
เมน ถ้าซื้อผิด
เออ
หมอน
บักบักนาวคือกันเด้ออย่าไปซื้อผิดเด้อฉันก็เบิ่งผิดคือกันเที่ยแรกน่ะมันมีบักนาวกับบักอีหยังคล้ายๆบักนาวน่ะเลมอน
จิกกี้อย่าแกะไปไว้ใต้หมอน
เลมอนเหรออุ้ยพี่มันมันมันจะหน่อยอยู่ได้ล่ะ
โอ้
ไหนแกเบิ่งซูอย่าว่าแต่ไปซื้อบักบวบเด้อ
โอ้ เมื่อย
บักแตงบักแตง นี่
ไม่ใช่ ใช่เหรอ
บวบ
บัก บักแต
ชูดี
ง
ไหน
ดีมันบ่เห็น อ้ามันซื้อผิดอ่ะ
ไม่ใช่ เดี๋ยวแป๊บนึง
พี่ หนูสิบอกว่าหนูเอามาตามกินอ่ะบ้า มันคือบ่แซ่บวะ
ชิกกี้
นี่บักแตงต้องเป็นคือบุมบิม
เอาตีพี่
แตงกวาเป็นแบบนี้
จิกกี้หักครึ่งดีจิกกี้หักครึ่งดีมันเป็นยังไงอ่ะ
หนูหนูหนูเห็นมันแบบหลอนๆแม่หนูก็เลยซื้อ
ยายบ้านหนูมะนาวเป็นแบบนี้นะ
นั่นสิ
โอ้ยมะนาวฉันก็ลูกโตเลยแหละ
ไอชิกกี้ซื้อผิดอันนั้นมันซูกินี่
บวบ
โอ้ยชิกกี้มันซื้อบักบวบ
โอ้ตาม บวบกินสู
อุ้ย
พี่ หนูสิบอกว่าเมื่อคืนหนูตำบักแตงกินบอหนูก็ บ้า มันคือรสชาติแปลกๆวะมันคือเป็นแบบว่าคือบักนูนบาทเท่าแท้ เด้ว่ะ
โอ้ยตำนานอย่าไปบอกผู้ใดเด้อ
หนูก็หนูก็บอกได้ใจเลยเด้คือบ่ซื้ออีกจักเทื่อกันเลยว่ะ
โอ้ยกลุ่มหนู
โอ้
หัว
ย
โอ้ยเหรอ
อีลา โอ้ยเออมันมีเส้นอันนึงเหมือนขนมจีนอ่ะเอาเอามาต้มเอาอะอร่อยอร่อย
อันนี้อันนี้
อันใดอีกซื้อผิดอีกดิ เอออันนี้ถูกต้องเอาวางลงสปอนเซอร์สิดา